ตามที่ท่านมากล่าวอ้างรวมทั้งนำพยานหลักฐานมาชี้แจงเนี่ย
อ่าอืม อ่ะ
ตรงเนี้ยท่านมองว่าทางฝ่ายโกทรไม่ได้ยิง หรือว่า
ไม่ได้ยิงอ่ะ
ไม่ได้สั่ง
เอ้าข้าฟังในคลิปก็ผมได้มาตั้งแต่หลังเกิดเหตุสองสามวันถูกไหมผมถึงสบายใจอ่ะผมยังมีอีกอันหนึ่งทำไมเพราะอะไรผมก็ต้องบอกเฮ้ยเพราะผมมีเบอร์โทรศัพท์
อ่ะ
ผมมีเบอร์โทรศัพท์โกนี่เบอร์โทรศัพท์โกถูกไหมผมถึงบอกไอ้ใครที่เกี่ยวข้องนี่อะไรนี่รายการใช้โทรศัพท์โกแล้วคุณดูสิบเอ็ดธันวาคมสองพันยี่สิบสี่นะสายโทรเข้าสี่สิบสามวินาทีนี่เบอร์ใครนี่เบอร์โก อ้าวทำไมอะผมได้อันนี้มาด้วยเพราะอะไรเฮ้ยแสดงคือนี่เวลาเหตุเกิดยี่ถูกไหมนะแล้วการคุยสี่สิบสามวิแค่คุยกับใคร ถ้าพี่คนเรานะถ้าเขาเป็นคน สั่งยิงนะเขาไม่คุยหรอกสี่สิบสามวิเขาแต่ที่เขาโทรมาเขาบอกถึงบอกนะเฮ้ยมาทำอะไรกันมายิงอะไรกันในบ้านกู มันก็สี่สิบสามวิได้ถูกไหมเฮ้ยแล้วอยู่ไหนอยู่ในห้อง นะอยู่ในห้องนอนอ่ะจบอย่างนี้ผมถึงบอกผมมีพยานหลักฐานก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ หลังเกิดเหตุเป็นตำรวจเนี่ยนะมีพยานหลักฐานตรงนี้ปั๊บมันสามารถจะเชื่อมโยงได้แล้วผมก็สืบสวนเรื่องตัวเรื่องชื่อ อ้าวก่อนเกิดเหตุใครขนเงินรถใคร รถใครและไอ้ที่ยืนโทรศัพท์น่ะปลุกผีมันมาทำหรือ เอ ไอ มาทำให้ได้ไหมใช่ไหมแล้วใครนั่งคันไหนใครคุมรถไปรถของใครแล้วใครขนผมมีตัว แล้ววันนั้นไอ้ที่บอกอะเห็นไหมไอ้นี่ก็เอ่ยชื่อหมดผมก็มีตัวไงมันก็ยอมรับมันเหนียวตึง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 นะมัน
แล้วความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ที่หลักฐานที่ท่านรองเอามาเอามาเอามาเปิดเผยเนี่ย มันไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ตายยังไง อย่างเช่น เรื่องขนสตังค์เรื่องรูปสตังค์มันไปเกี่ยวข้องกับการการ
ก็ ก็มันมี
สังหารยังไง
มันมีไอ้โมมาบอกว่าทางนี้รับเงินสามสิบล้านเพื่อเอามาฆ่าตกลงไอ้ไอ้ไอ้คนตายนะมันเอาเงินเนี่ยเอาไปให้ผู้จ้างวานแล้วเพื่อให้ผู้จ้างวานมาฆ่ามันเออ ดูมันมันเขียนพอดสิมันไม่รู้ว่ามันเรื่องนี้มันมีอยู่ไอ้คนที่โยนโยนสคริปต์ให้มันไอ้มันก็มีหน้าที่ไปรับข้อมูลจากตำรวจแล้วมาพ่นให้พวกเราเข้าใจไหมแล้วปั๊บอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้มันเรียบเรียงไม่ได้ผมพนักงานสอบสวนผมสืบสวนมาผมได้แค่นี้ผมก็เรียบเรียงได้แล้วสำนวนนี้ถูกไหมไม่งั้นผมพูดทำไมอย่าเบี้ยวนะ ผมถึงบอกแล้วผมให้คุณเบี้ยวก่อนไงนะ กูผมก็แม่งมันก็กุ้งฝอยตกปลากระพงให้มึงเบี้ยวไง
อ่ะแล้วถ้า ถ้าโกโท
ฮะพอมึงเบี้ยวปั๊บตอนนี้ความผิดสำเร็จแล้วสำนวนนี้ กล้าไหมไอ้ไอ้ไอ้รองผู้การมันจะจะแย่เอานะ
ถ้าถ้าโกทร แล้วใครอ่ะที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็เขาไม่ได้เกี่ยวก็ผมบอกว่าลูกน้องเขาทะเลาะยิงกันเองและฟังในคลิปสิเห็นไหมโกเขาไล่มันกลับไปทั้งสองสามครั้งสามสี่ครั้งก็ถ้าจะฆ่ามันเนี่ยต้องบอกให้มึงเข้ามาเข้ามาคนเดียว
แล้วถาม
นี่เขาไล่ไปทั้งหลายครั้งแล้วมันเสือก
แล้วทำไมตำรวจตั้งอ่ะ
ไอ้โทรศัพท์ครับผมบอกไอ้โทรศัพท์อ่ะไอ้โทรศัพท์หลังสุดอ่ะให้มันเข้าไปอีกรอบอ่ะก็ไอ้นั่นแหละต้องรับผิดชอบทุกวันนี้ทำมานั่นนี่จะมึงจะหวังเอาเพิ่มอีกเชงจะมาให้พี่ธรเขามารับผิดชอบความตายโทก็ถึงบอกมึงไปเอาเรื่องไอ้ไอ้นั่นน่ะถูกไหมก็ นี่
ไม่ถามว่า
ฟังในเจ็ดนาทีห้าวิเนี่ยมันก็พูดมันก็บอกหมด
ถามว่า ถามว่าทำไมตำรวจตำรวจถึงไม่ตั้งข้อหาล่ะ
ก็จะจริงไหม และไอ้คนนั้น ไอ้คนนั้นเนี่ย ตอบผมได้ยังว่าที่คุยด้วยเป็นใครอะไอ้ไอ้โป้งเหน่งมึงบอกว่าสนิทกับเขาไอ้นี่ไม่สนิทกว่าเหรอจะให้ผมเอ่ยชื่อเลยไหม
เอ่ยเลย
คือใคร
ใคร
มันคือชาติคนขับรถของไอ้คนตายแล้วคนขับรถของคนตายก็เหมือนกับไอ้
ชาติ
ก๊อฟไอ้ตูนก็คนขับรถของพี่ธรมันก็ได้ยินได้ฟังลูกพี่มันก็ไม่พอใจแต่ขนาดว่าเฮ้ยถ้าลูกพี่จะสั่งการไว้ก่อนขณะนั่งรถเดี๋ยวมึงขึ้นไปถ้ามันขึ้นมายิงเฮ้ยเหตุการณ์มันเหตุการณ์เฉพาะหน้านะการสั่งงานเคยเคยเคยสอบมือปืนรับจ้างไหมเคยเคยสอบผู้จ้างวานไหมมันเป็นไปไม่ได้ไงไอ้ที่เองมาเขียนสคริปต์เนี่ยเองเคยทำงานเนี่ยไว้แหม ไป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 ไอ้ไปศึกไปถามมาให้เรียบร้อยก่อนผมสอบมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเหตุการณ์อะไรนะมันมัน ผมก็ถ้าพี่ธรทำผมก็ไม่เอาด้วยเรื่องอะไรผมโดดมาตัวผมก็ช้ำตายอ่ะทุกวันนี้มันก็ใครมองผมมันก็ไม่เคยเชื่อผมก็ปล่อยสิผมไม่ได้ไปเดือดร้อนอะไรถูกไหมไปเชื่อไอ้พวกชอบพ่นน้ำลายพวกนั้นก็ไปเชื่อดิผมเป็น
อ่าแล้วทำไม ทำไมตำรวจ ทำไมตำ หลักฐานที่ท่านรองได้มาเนี่ย
อ่า
มันได้มายังไงทางฝ่ายโกโกธรเอามาให้ท่านรอง
ไม่มีไม่มีพี่ธรไม่รู้เรื่องเลย
หรือว่าท่านรองไปหามาจากไหน
ก็ผมบอกนะว่าคนเรานะวิชาชีพมีนะผมก็เลี้ยง โจรเลี้ยงมือปืนวันหนึ่งมันก็มีความหมายนะก็ได้จาก อาชีพนั้นนะ ได้จากกลุ่มอาชีพนั้นนะแต่ไม่ได้ไปใช้เขาเพื่อจะไปจ้างวานหรือ <laughs> อาชีพอย่างมันมันหมดหมดโอกาสหมดเวลาแล้วทำไม่ได้แล้วแต่คนพวกนั้นเขายังนึกถึงผมไงแล้วเขาก็มั่นใจว่าถ้าให้ผมแล้วเนี่ย ความถูกต้องเป็นธรรมจะเกิดขึ้น
ฐานที่ท่านรองมีนี้พนักงานสอบสวนจะไม่มีเหรอคะในส่วนของหลักฐาน
ผมบอกว่าที่ผมมีเนี่ยตำรวจเขาก็มีเหมือนผมแล้วเขามีเมื่อไหร่ล่ะเขาก็ผมได้มาเมื่อไหร่ล่ะเขาผมบอกผมได้หลังเกิดเหตุเนี่ยไม่กี่วันสองสามวันตำรวจเขาก็ได้เหมือนผมไหมก็ได้ไง แล้วทำไมไม่เอาใส่ในสำนวนอ่ะ เวลาผมจะออกมาปั๊บจะเอาคลิปภาพมาให้ก็รีบชิง ปุ๊บผมไม่ได้แย่งเรตติ้งเนี่ยถูกไหม แต่ชิงอะไรชิงปล่อยอ่าชิงปล่อยให้สื่อพวกเราปล่อยอ่าแล้วเหมือนอย่างวันนี้นะพอรู้ว่าผมเดี๋ยวจะเอาคลิปเสียงเจ็ดนาทีห้าวิมาปล่อยนะรีบคุณนายก็ได้แต่ได้แล้วก็ยังอาจจะจับประเด็นไม่ได้ครบสัตว์นะเพราะได้มาตามที่เขาโยนมาให้แต่ผมมัน เรียบเรียง ร้อยเป็นคดีเป็นสำนวนนะจนจะมีจนจะสรุปสำนวนได้แล้วเข้าใจไหมอ่า ใช่ไหม
ลอง ท่านลองมาออกหน้ารับอาแทนอาโกธรเนี่ยรับงานโกธรมาหรือเปล่า
อ่ะ เออถ้าอย่างนี้นะผมเนี่ยพูดพูดจริงๆนะ ชีวิตผมนะ ไม่เคยรับ ถ้าผมรับผมไม่รับแค่งานพี่ธรหรอกผมรับงานใหญ่กว่านี้แต่สิ่งที่ผมรับ คือรับไม่ได้ รับไม่ได้กับ ที่ผมบอกไง องค์กรนี้กรมตำรวจของผมผมทำมาผมเหนื่อยยากในรุ่นพี่พี่รุ่นเฮียเฮียพี่พี่รุ่นผมพอหลังรุ่นหลังๆมาเนี่ยมันปู้ยี่ปู้ยำองค์กรนะไม่งั้นผมจะตั้งให้มันทำไมล่ะผมไม่เรียกตำรวจชั่วเพราะอะไรผมเรียกสำนักงานตำรวจชั่วแห่งชาติเพราะอะไรเดี๋ยวนี้มันชั่วเป็น เหมือนมันเป็นองค์กรเลยนะมาทำงานคู่กับคนดีๆในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วคนดีเขาจะอยู่ได้ยังไงนะพวกคุณอยู่ได้ไหมเดี๋ยวถ้าเกิดเหตุแบบนี้ แล้วปรากฏว่าคนร้ายตัวจริงมันไม่จับ มันไปจับฝั่งตรงข้าม มันเอาเงินเอาผลประโยชน์ก็ถึงบอกเงินเอามาให้กูดิถ้ามึงเอามาให้กูสบายเลยมึงโดนอีกข้อหาถูกไหมมันรู้นิสัยผมคนพวกนี้ แล้วมันถึงพยายามเนี่ยนะพูดกลับไปอย่างคดีตลาดนอนเมืองผมพูดกลับไปคดีน้องแตงโมทำไมสันธนะไม่รู้เท่าไอ้โป้งเหน่งหรอกแต่โทษระวังหลังเกิดเหตุผมรู้อะไรหมด แล้วทำไมผมไม่มีเลยอยู่ในสำนวน ก็เพราะอย่างนี้ไงก็เหมือนเช่นกันกับคดีนี้แต่คดีน้องแตงโมอันนั้นผมก็พูดนะ ผ่านไปแล้ว มันเข้าสู่กระบวนการศาลยุติธรรมผมเดินเป็นถึงวันไหนก้าวปั๊บถ้าผมก้าวต่อไปผมหกล้มตกท่อผมก็หยุดเป็นเข้าใจไหมแต่คดีนี้ ผม ถอยหลังหกล้มเพราะฉะนั้นให้พวกคุณรีบเดินหน้า เอาต่อเอาให้สนุกพวกคุณแล้วทุกอย่างมันจะกลับมา ผม ไอ้เรื่องนี้ผมเชื่อผมมีความสามารถจะขอให้พี่ธรเซ็น ให้ผมอีกครั้งหนึ่ง เซ็นมอบอำนาจให้ผมดำเนินคดีกับไอ้ทุกตัวที่มัน จะจะทำกับพี่ธร ผมเชื่อว่าผมขอ เรื่องนี้พี่ธรให้ผมแล้วพี่ไม่ต้องยุ่งผมไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีอะไรผมมันสนุกของผมเดี๋ยวผมทำผมจะได้โอกาสอย่างนี้ผมก็ต้องเก็บกวาด เอาความชั่วออกไปจากองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วทำให้เห็นถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วทำอย่างที่มันกำลังทำอยู่ทุกวันนี้ มันก็จะมีไอ้ตำรวจชั่ว เติบโตขึ้นมาอยากลอง อยากทะเยอทะยานอยากได้ตำแหน่งแล้วมันทำอะไรอ่ะมันทำร้ายพวกคุณทำร้ายประชาชนทำร้ายสังคมไม่ทำอย่างผมมึงรีบมาทำร้ายเลยกูก็มีสวนทุกดอกเหมือนกันผมกลัวอะไรคนอย่างผมกลัวอะไรโดนยิงกี่ครั้งอะสามครั้งไม่ได้เหนียว
ได้
แม่งไม่ตายเพราะอะไรมึงไม่แม่น
ถ้าตำรวจ
ก็แค่นั้นน่ะถูกไหม
ถ้าตำรวจจับไม่ได้เดี๋ยวผมมาให้ท่านรองช่วยจับให้
ก็ได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะเราไปวิ่งไล่จับมันกันสองคนเลยเอาไหม
เออเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าตำรวจจับไม่ได้ให้ท่านรองจับ
ดีไหม เออก็นี่ไงแล้วถ้าผมมันมีในมือดิให้ผมมีแตะสักหน่อยดินะให้ผมมีดิเขาถึงไม่กล้าไงอุตส่าห์นี่ไปเสนอตัวเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีจำได้ไหม
ยังไม่ได้
โอ้โห
ไม่ได้
ถูกไหมก็เห็นอยู่
ไม่ได้อ่ะคราวนี้
นะ